อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว นี่มันเกมอะไร ใครๆก็รู้จัก อ๋อ เกมการ์ดโปเกมอนเอง เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับ ผมก็เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เอง ก็ใช้เวลานานพอสมควร ตอนแรกมันจะโหลดช้าๆ แต่ตอนนี้โหลดหาแล้ว ผมก็เห็นไปดูของพี่ไซเบอร์เขาครับ ผมก็เลยอยากเล่นขึ้นมา เพราะติดโปเกมอนเหมือนเขา เออเอออืมแปดสิบสอง แปดสิบสี่ เดี๋ยวจะสอนโหลดเองครับ มันจะมีเว็บหนึ่ง เดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิปแล้วกัน เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสี่ เก้าแปด เออเฮ้อซาร่าอืมเฮ้ย โปเกมอน Pokemon TRADING อะไรไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก อืม เอ้า เชี่ย ยังมีโหลดอีก มันเป็นเกมการ์ดออนไลน์อะ แบบมันออนไลน์ดวลกับกันอะไร ดวลกันได้อย่างเงี้ย ก็พอจะสนุกอยู่นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นเกมที่สนุกอยู่ โอ้ยนาน นานแสนนาน อะไรวันนี้แบตเหลือยี่สิบเจ็ดเองเหรอวะเออ เอ้ย เดี๋ยว LockIN นี่มันหมายความว่า กูต้อง อันนี้มันลืมรหัสใช่ไหม Word อะไร เกิดเดือนแปด แล้วไง วันที่สามสิบเอ็ดอะเอ้า เชี่ย แล้วสามสิบเอ็ดอะ เอ้า เดี๋ยว เอ่อ แปดก็สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา เอ้า แปดก็ถูกแล้วนี่ อ๋อ มีถึงสามสิบ อืม ช่างแม่ง เยีย เยีย เอาสองพันเอาสองพันตรงๆเลย อะไร อะไรเนี่ย continue แม่งเลย username ก็ B O เออ Username ใช่นี้ปะเดี๋ยวขอตัดนะครับ ใส่ password แป๊บ อ่า นี่ผมก็ใส่เสร็จแล้วนะ Register Register เดี๋ยว S ช้าเว้ย Word เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว คอน อะไรของมึง ให้ LockIn นะ ก็ถ้า LockIn ผมก็ต้องใส่รหัสอีก มาเออจะผิด นี่ พอใส่ password เสร็จ LockIn ดิครับ Server are offline เดี๋ยว เซิร์ฟปิด เนี่ย ดูดิ ดูดิ เดี๋ยวเข้ามานะ Data from server preview ดูดิ เนี่ย server R อะไรของมันละ offline please think again later งั้นเราก็ไปต่อกับการจบกันเลย จบ จบครับ เดี๋ยวมา มาต่อกับการสอนโหลดเลย นี่ครับ นี่คือเว็บของมัน นี่คือเว็บของมัน หน้าตาเว็บมันเลื่อนลงมาเนี่ย เห็นไหมลูคาริโอเมกาไงล่ะ นี่ก็อะไรเนี่ย อะไรนะ เขาเรียกว่า ลืมแล้วอะ นี่คือ skill รูปร่างการใช้ skill คือคลิกแล้วมันจะมีอะไรเนี่ย Destroyer King นี่คือการ์ดในตำนาน แล้วเราก็นี่คลิกดาวน์โหลด แล้วมันมีคลิกอันหนึ่งใช่ไหมครับ นี่คือ Android Android สี่จุดศูนย์ and Hanger เวอร์ชัน สองจุดสามห้าจุดศูนย์ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เมกอ่า ถ้าเราคิดดูดีๆในคอมนี่จะประมาณ สองร้อย เมกใช่ไหม เราคลิก นั่นแหละ จบ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้